รัตติมาโสมินทุค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้ป่วยระยะไตระยะสุดท้ายต้องฟอกไตอยู่ ก่อนฟอกไตนี่คือทานยามาเยอะตั้งแต่อายุ 13 เป็นโรคหืดหอบเนี่ยค่ะ แล้วก็มาความดันอีก ดันจนเส้นเลือดสมองแตกผ่าตัดสมองมาแล้ว มารู้ตัวว่าเป็นไตเสื่อมเนี่ย อยู่ๆก็ค่าไตสูงขึ้นมาเลย หมอให้ระวังแล้วก็ระวังแล้วนะคะ พยายามไม่อยากจะฟอกไตให้คุมอาหารคุมอะไร ดูแลอยู่3ปีแต่เรา น่าจะไม่เคร่งครัดเท่าไหร่ พยายามหนีนะไม่ฟอกไตหมอบอกให้เตรียมเส้นฟอกไต เราก็หนีไปทาน สมุนไพรยาจีนบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ก็เอาไม่อยู่ตอนนั้นนะคะ จนเรามีอาการ ไม่ไหวละทรมานรู้สึกอึดอัดในท้องแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนด้วย คุณบอกว่าถ้าหากว่ามีคลื่นไส้อาเจียนนี่ไม่ไหวแล้วนะต้องฟอก เราก็เลยต้องยอมไปฟอกค่ะ ฟอกทีแรกก็สองครั้งอาทิตย์ละ2ครั้ง แต่คุณหมอบอกว่าไม่พอก็เพิ่มเป็นอาทิตย์ละ3ครั้ง ช่วงฟอกไตแรกๆเนี่ยจะ ทรมานนะคะทรมานนะคะฟอกไปก็ความดันตกความดันตกระหว่างฟอกก็มีการอาเจียน ฟอกเสร็จกลับไปบ้านก็จะเพลียนอนไม่หลับเรียกว่ากระสับกระส่ายทั้งคืนนะคะ กว่าจะเข้าที่พอเริ่มรู้สึกค่อยๆดีขึ้นละต้องไปฟอกครั้งต่อไปอีกละ อาทิตย์หนึ่งก็จันทร์พุธศุกร์ต้องไปฟอกไต ฟอกไตเสร็จกลับออกมายังไม่ทันกลับถึงบ้านเลยค่ะอยู่โรงพยาบาลนั่งรอให้แฟนมารับ น็อก สลบไปเลยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยค่ะตื่นมาอีกทีอ้าวอยู่ห้องฉุกเฉิน คือไปไหนมาไหนเนี่ยไปคนเดียวไม่ได้จะต้องแฟนจะต้องไปประกบตลอด เพื่อนที่รู้จักนะคะก็ได้แนะนำให้เจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งบอกว่าเป็นสารอาหารบำบัดเซลล์นะเป็นโภชนะเภสัช ลองทานดูเราก็ ไม่มีอะไรจะเสียละ ก็ลองทานตามที่เขาบอกนะคะ ก็ทานพอเริ่มทานนะสิ่งที่เราได้ขึ้นมาเนี่ยช่วงที่ฟอกไตความดันไม่ตก แล้วก็พอฟอกไตเสร็จก็รู้สึกเหมือนเป็นปกติ ไม่มีอาการอะไรที่ว่าจะอ่อนเพลียเวียนหัวคลื่นไส้ไม่มี ก่อนหน้าเนี่ยเราฟอกไตแล้วเนี่ยต้องข้ามถนนนะคะ มีสะพานลอยเนี่ยจำเป็นต้องข้ามเนี่ยเราก็ข้ามถึงจะข้ามแต่กว่าจะข้ามได้เหนื่อยมากเลยค่ะเหมือนจะขาดใจ แต่หลังที่เราจะมาเจออาหารเสริมตัวนี้นะคะข้ามสะพานลอยเนี่ยเดินขึ้นสบายมาก แล้วเวลาไปฟอกไตกลับเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ขับรถไปเองค่ะทั้งไปและกลับ แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยกับฟอกไตเสร็จกลับมาก็เหมือนปกติเลย ไม่มีอาการเดินทางไปไหนต่างจังหวัดขึ้นรถลงเรือก็มีอาการเวียนหัวคลื่นไส้ รู้สึกชีวิตดีมากเป็นปกติรู้สึก ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเลยค่ะที่ทำให้เรามีชีวิตดีขึ้น ปัจจุบันนี้จากฟอก3ครั้งนะคะ ลดลงมาเหลือ2ครั้งคุณหมอมาดูบอกว่าโอเคทุกอย่างดีใช้ได้ฟอก2ครั้งก็โอเคละคิดว่าอีกหน่อยก็จะลดการฟอกไตลงไปได้เรื่อยๆค่ะ